สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ หนุ่มฟินแลนด์ทุกๆท่าน FC โรงงานผลิตแคบหมูหนุ่มฟินแลนด์นะครับ ตอนนี้เอารถนะครับ รถ ขั้นส่งกาแฟผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละนะครับ กาแฟนาริตะ โกโก้นาริตะ ชาเขียวนาริตะ มาเฮ็ดหลังคาพี่น้อง เห็นบ่ นี่ นะครับ คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงพี่น้อง ที่นี่ด้วยว่าหลังคามันสูงเนาะ น้องๆที่เอาไปใช้นะครับ เพิ่นบ่คุ้นชินกับรถมีหลังคา พอฮอดหม่องกลับรถปุ๊บแม่นบ่ ขี่ลอดใต้สะพานกลับรถก็ใส่ต่ำรถ แต่ซื้อมาใหม่ๆเลยล่ะ จะยุบไว้ช่วยพี่น้อง ยุบไว้ช่วยเลย <laughs> นะ หลังคาหัวยุบผมก็เลยมาอู่ นะ อู่ไอออยที่เก่านั่นแหละ หม่องที่เฮ็ดรถ อันรถนอนนั่นแหละ แล้วก็ ผมเลยถามไอ้บ่าวนอนนา ว่าอ้ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเทื่อไปยัง รอบ 30,000 เนี่ยบ่ได้เปลี่ยนว่าซั่นนะ ก็เลยถือโอกาสเอามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ให้รถอันปอดแล้วพร้อมนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ใส่กรองอากาศ กรองแอร์ แล้วก็หลังคาที่มันยุบ เดี๋ยวผมสิหันให้เบิ่งกล้องชัดๆเนาะ คือที่แรกมันบุบเข้าไปบักเลิกนี่ เพิ่นเริ่มตีออกมาแล้วนะครับ มันนูนออกมาแล้วตอนนี้ นะ ก่อนหน้านั้นมันสิบุบบักเลิกจังซี่นี่ เห็นบ่ครับนี่ คือน้องเขาบ่ชินนะ ก็ ใส่ข้อสะพานเลยเหิมบนนะ แต่มันก็ผ่านมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ไม่มีคนเอามาซ่อมนะครับ ผมก็เลยเอามาซ่อมให้นะ แล้วก็ได้โอกาสเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ครบรอบพอดี เฮ็ดหลังคานำแล้วกะบัดที่นี่ นะ รถคันนี้นะครับ ผมสิเปลี่ยน สติกเกอร์นะครับ รอบคันเนี่ย สติกเกอร์รอบคันเนี่ยนะครับ ให้เป็นรถคันนี้จะกลายเป็นรถส่งแคบหมูเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ รถคันนี้สิกลายเป็นสติกเกอร์แคบหมูได้ป่ะนี่ จะเป็นรถส่งแคบหมูนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ พี่ช่างคอยแล้วก็นั่ง ดัดขึ้น เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งทางในมันบุเห็นบ่ นะครับ เห็นบ่ มันบุ่มเข้ามา คือชนแบบ น้องมันไม่ได้ตั้งใจครับ เพราะแต่ว่าน้องเขาไม่รู้เนาะ มันก็ตูมเดียวเลยนะ ที่นี่กับบ่มีผู้ไปเฮ็ด หลังคากะสอดได้พี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่ อันฮูโซวออยู่นั่น พอยามใส่งานมันก็ฮั่ว ฮั่วปุ๊บก็น้ำลงมานี่อีก นะ สุดท้ายกะนี่ละ ผมก็เลยต้องเอามาเฮ็ดให้นะครับ เนาะ เอามาเฮ็ดให้ นี่ อันนี้รถนอนนะนี่ อันนี้เหลือแค่อัน กันชนท้ายเท่านั้นนะครับเหลือแค่กันชนท้ายก็แล้ว เนาะรอนิดนึงพอดีถาอะไรกันชนท้าย นะครับอะไรกันชนท้ายกับอันลูกยางกันน้ำนะครับพอดีลูกยางกันน้ำมันต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามาน้ำมันมันบ่ค่อยดีปานใดนะก็เลยสั่งเปลี่ยนใหม่ เนาะนี่เห็นบ่เริ่มขึ้นรูปแล้วเห็นบ่ เริ่มขึ้นรูปขึ้นสภาพแล้ว นะครับ ถ้าเป็นล้านจังนึงเขาก็คือสิบ่ดัดดอกพี่น้องเพราะว่าเขาสิไล่ขาเขาเปลี่ยนโหลดนะ เขาสิบ่ดัดบ่หยังเปลี่ยนตัดต่อเปลี่ยนโหลดอย่างเดียวโหลดถ้าตัดต่อแล้วเปลี่ยนนะก็เสียเงินเยอะนะครับเสียเงินหลายบาทเด้ แบบนั้นเนาะสู้ดีแล้วก็ ให้อ้ายนะครับเราดัดให้นะครับดัดให้แล้วก็ดึงออกมา ให้จังสี่ดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าตอนแล้วมันจะเป็นยังไงพี่น้องอย่างน้อยๆก็ให้ใกล้เคียงก็ยังดีเนาะ ตั้งยกว่าแม่ เปลี่ยนมันเครื่องเลยนี่
โอ้คือฝีมือใช่ปะ
เว้ยของแท้เนาะ นี่พี่น้องเรียบร้อยวันนี้ นี่ก็คือเหลือแต่ ขึ้นสันด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้ เหลือแต่เคาะด้านข้างกับสันมันให้เป็นสันนะครับน้ำมันเครื่องนะครับยี่ห้ออะไรเซล เครื่องแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับจริงๆหลายคนก็สิสงสัยว่าพี่อย่างคือว่าเปลี่ยนในศูนย์มันบ่ มันไม่ได้เกี่ยวครับเปลี่ยนที่ศูนย์กับไม่ศูนย์ก็ไม่ได้ต่างกัน สำคัญอยู่เขาต้องเลือกน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนก็แค่นั้นแหละ สันเหลือสันนั่นงามๆเด้อลูกพี่เด้อ ไล่สันงามๆเด้อให้มันรอคือสร้างนี่เด้อ เข้าใจบ่ ให้มันรอคือสร้างน่ะเด้อ <laughs> เว้ยเขายืนกลัวไม่เขาย่านเขาขี่รถมาต่ำนะ <laughs> เก็บเหลี่ยมมันไปนี่คือถ้าเขาตัด ละไม่ละก็เอาลงไม่ละอันนี้เข้าใจว่ามันงามกว่านี้แต่ว่าราคามันก็เอาเรื่องนะครับ แต่เขาสีแรปสติกเกอร์อยู่ผมก็เลยว่าไม่เป็นไรเราซ่อมแซมมาประมาณนี้แล้วก็แรปสติกเกอร์มันก็ไม่เห็นแล้ว เนาะ ดีก็ไปเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่ก็เสียเงินไปอีกคือเรา แล้วทำแค่หัวก็หมดราคาเยอะนะนี่ หลังคาตัวเองเป็นราคาแบบหลังคาแบบคนสร้างพิเศษถึงที่ปี เพราะฉะนั้นอันไหนที่ save ได้ก็ save ช่วยกันนะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนข้างนอกก็ไม่ได้ต่างกันหรอกกับในศูนย์นะครับเฮ็ดกับเฮ็ดคือกันนั่นแหละ ถ้าสิ ข้างนอกบ่ดีเปลี่ยนแต่ในศูนย์เบิดข้างนอกก็คือสิบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการดอก คนก็คือสิบ่ได้เปลี่ยนดอกข้างนอกแม่นบ่ แต่ถ้ารถมันอยู่ในระยะ2 ปีแรกมันก็ใช่แต่คันนี้มัน3 ถึงจะ 4 ปีละ เพราะเปลี่ยนข้างนอกนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่น้ำมันเครื่องเชลนะดี นะ นี่แหละ เคาะเคาะเคาะ นะให้มันได้เหลี่ยมได้ทรงเลยลูกพี่นะ เคาะให้มันได้เหลี่ยมได้ทรง เอาส่งข่าวประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ดำปื้ดเลย ครับ ว่าน้ำมันมันเลยนะมันเนาะ ดำปื้ดเลย เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปซะก่อนนะ วิดรถเพิ่นบ่นี่ ไอ้ยะ วิดรถเพิ่นบ่นี่ ย่านเพิ่นบ่เห็นเหลี่ยมนี่ไง
วิด วิด
เออ ใส่หลังคาบึ้ม <laughs> บ่ได้เด้ เอา โอเค เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ